มันนี้คอยกลับมาตาซอบปิงละพี่น้องกลับมาตาซอบปิงใส่เยอะๆเลยลูกเอาจับจับใส่แล้วก็เอานี่ถูถูทูมันนี่คอยเซจให้เจสิกาอันเอาน้ำมันบักเผาพี่น้องน้ำมันบักเผาอันนี้ละประเทศอังกฤษมันมันวูเป็นหนาวดอกพี่น้องมันแข็งแกร่งเพราะว่ามันหนาวมันหนาวพี่น้อง มายืนฝังนี้ท่านผู้สมจะได้เห็นเออเออเอามือถูถูไปเลยมันจะได้ขยี้ๆลงมาเออตรงไหนที่มันมีอ่ขี้หัวเขาเรียกว่าอะไรมันจะเป็นแบบว่ามันแห้งอะนะพี่น้องนะหัวมันแห้งผู้เย็นเย็นดีเนาะเทตีเนาะไม่รีคู มันขั้น that? That วีกะไรหัวคนหัวคน <laughs> วคน,นี่ไปเลยเรไม่รีบไปอาบน้ำจะให้น้ำมันเลอะพื้นนะลูกเดีนี้ดบอกว่ามันเสียง yeah, <that> แัง <going on S 1> อีกจะกล้าใส่ใส่แล้วก็เอานนี้ถูๆด,ด้วยนะลูก ม no, ทิ้งไป,ป <ก S 2> อ,อ,อาบน้ำมันดึกแล้วไ,ไปแล, <Okay. S 1> ล้วหรอใส่เยอะตรงไหนมันมีอ่ะเจ๊ไก่เห็นไหมเ uh? ออมันมีให้มันโดนหนังหัวให้มันโดนสเกลเอาวีไหม <No. S 1> ไม่แม่ทำห้่ไกาเลยขั้นๆันขั้นๆันพี่น้อง เฮาไม่หนีไว้แฮอะลูกยังเลยแต่ที่ไม่ถอนให้เงาออกให้เลยคันก็คันแล้วจะไปวันไหนเออมันจันทร์อะไรจะไปมันเี่เนี่ยเหรอ Yeah ทำไมอ่ะได้บอกจะไปหลังคริสต์มาส After Christmas อืม Yeah, มันดันทเอาไม่เที่ยวไปด้วยหน่อยสิ Why Oh Actually อืม ไม่ต้ Sen ไปที่ไหนแค่เดินไปที่ไหนนานแค่ไหนไปกี่โมง e ม่รู้เพร o n ฉ s นกำลั a ไปก n บเพื่อนฉันอาจจะไม่ฉันอยาก h ันควรทำอ t e รบา n อย่าง้โดน h ัสเ a อร a why d o ช่เพราะ e ่ n ท e ไมถึ h ไม่ไปไม่เป็นไรไม่เที่ยวไม่ไปหรอกไม่เที่ยวอยู่บ้านดีกว่า Um, what was I saying? Oh yeah, Dad said you're going to the antique mm. wonder. Mm. You can drop me off at Evie's house, I and mean, Dad won't complain about picking me up. What he picking you or not? No, mm. I'll ask about the sleepover thing. So, are day doing what? I Evie, sleep that way. That means Dad would have to pick me up. Wait, mm. what time does the antique end? เที่ยงก็เสร็จแล้ว hmm? แล้วกี่โมงจะกลับเสร็จรีบทำรีบเสร็จจะได้กลับบ้านเร็วๆไปเร็วเอร์ลี่ดีกว่า How far is Meadowhall from Doncaster or from where you're going? Not far มากทั้า Doncaster มันก็ใกล้กัน30 n u t e s maybe ขนาดขี่รถไฟมันยัง15เลยใช่ไหม Yeah, well you could. Mm. I think I what time would I finish? Well, actually, if Dad's gonna take me on Monday, then that means we'd, I'd have to get an earlier train, right? Mm. So that means we'd finish earlier. Mm. So we come back at three or something. What time do you finish the antique? Maybe for a little Well, can you do anything else and then wait for me and then take me home instead? Maybe. So then Dad wouldn't have to come later that day. Maybe. You could. ก็ไปรับเจสิก้าอยู่ที่อื maybe กูขับ r ถเจส a ก t าจา t ส a n d ีรถ don't c a s t the train s t a ร i o n มันอยู่ตรงไหนเด็น่าจะรู้อยู่นะใช่ฉ o นจะไปที่ t ู้วคุณสามารถ n ี่ o ะ o ย่ a นฉันลงที่สถา t ีรถไ n แล้วรับฉัน t ึ้ t ที่สถานี t ถไฟอืมแต่จะไปกี่ไปกี่โมงอ่ะมันเปิดกี่โมงเมดู e อร์ o ปิ n ที9 ก็เหรอก็ไปแต่เช้าไปเองก็พอก That's what I'm saying because Dad says it opens the antiques at 8 or 8.30 Did you say? I don't know. Or whatever time it is, uh uh. like it should be fine and then I can just เออก็โอเคจะไม่ต้องไปบ้านอีวีด้วยซื้อเสร็จก็แล้วเทนมันกี่โมงกี่โมง Every hour หร yeah. ือ Every Every hour ที่เดือดร้อนละ จสิกาสินีเที่ยวอีกแล้วนีเที่ยวอีกแล้วใช่ไหมนีเที่ยวอีกแล้วอีกมี s i ก m e กูอ่านีเที่ยวภาษาอังกฤษป้าอะไรไม่รู้ What จะซื้ออะไรซื้อเยอะไหมไม่แล้วจะกินอะไรไหมอืม probably not and I don't want to waste money ขี้เนียวนะสุขี้เนียวว่าอยากกินยังกินก็ได้นี่หรอก goes like, oh, yeah, so just get a sandwich or something. I don't know. Yeah. Um, you know, hen so cheat my team, and and me, I do that. We'll just get like food from one shop, but nothing expensive, you know. And then we want to get boba because I didn't last time. <laughs> um. And then basically, what we were going to do is get presents for each other. Oh. So we were going to walk around and then <laughs> meet and then give us. ก็ให้กันมือเด็ที่ให้ปีกี่บาทวันเองานนี้ก็จะให้อยู่ดอกมั้งอินคริสต์มาสติงนันนี้ซื้ออะไรของขวัญให้หืะนี้ซื้ออะไรให้ของขวัญไหมกาไม่เห็นมันมีไม่แกะเอาใส่ให้มันโดนหัวแล้วลูกอ้าว ต้องต้องอินอะมิดเดิลนะโคคันเออมันคันคันนะกะคันมากมันเยอะไหมเออ something that เออใส่มันเยอะเอเลยอันี้ทูทูแล้วเนี่ยวอนที่นี้อานี้ทูทู You l o ลด Well in a minute then This is really good How I'm rubbing it in It goes <laughs> right to the head anywhere ถ้ามันโดนหัว Well yeah then แม่เอาใส่ให้แมทธิวแม่ทิวหายอยู่นะแต่แม่ไม่ได้เอาใส่บ่อยๆแม่เอาใส่ไปสองหลอดของแมทธิวแบบเป็นเยอะมาก I have a bit ม yeah, ีไหมจ้าก็เอาใส่ได้นะลูกเอาใส่ตรงถ้ามันโดนสเกลก็เอาอันนี้ใส่ให้แม่เอาใส่ให้ก็ได้ วันไหนที่จะาอาเจสส์ผมนะเอามาใส่ตรงสเกลนะไม่ต้องใส่แรฮเยอะคันฟันตรงกลางๆนี่ไม่มีเพราะค้านขันตรงนั้นเออตรงนั้นโคตรคันเลยนะกะตรงแถวเนี้ยแถวเนี้ยเยอะไหมมีแแฮไหมมีไว้แแฮไหมไม่มีหรอแล้วทำไมมันคันแทะคันจะจะบ้าตายกลางคืนก็ค้านคันทั้งคันทั้งหนัก แล้วไปกับอี่ีสองคนเหรอ yeah, แล้วเวลาไปขึ้นรถลงเรือดูคนด้วยนะลูกอี่ห้าทุกพี่เพออาร์ o าว์อยู่ซัมทามพี่เพอลูกิงอยู่ t ทรทุสเท็ซั่ต็งคอม m ยูไม่ใช่หน้าอยู่ในจอคอมพิวเตอร์โทรศัพท์นะรูกไหมเยอะ k in some y e a น If you do not go too long. I won't I'll be super quick. You can time there. Mm. <laughs> go fifteen minutes and yeah, you can and walk wait. about two hours and i come back finish twelve o'clock. And go back before twelve o'clock, it should be good. What and says? we can have time to walk around Wait what? You know, mother home, mother dark Yeah, what about it? What time should I be back? I think take you have to time up about two hours. Which wait what? Take two hours back? Walk out uh, walk around to one, two hours. I was thinking like three or four. We we'll sit around and we'll, we'll spend like most of the time talking. That's the problem. <laughs> talking. If we go there at nine o'clock, mm. then we can finish at like one. Mm. So then that means I get to the Doncaster about two, like one to two o'clock. Mm. You pick me up then, and then we can go to charity shops. มันเหมือนนะลกูกไม่อยากกลับเหมือนแม่ทิวก็อยู่มี่วคอบทั้งนั้นก็ต้องให้แม่ทิวก็ต้องให้แม่ทิวไปด้วยสิถ้าฝนไม่ตกเพ oh. ้าวาอาทิตย์นหน้าฝนตกทางอาทิตย์เลยกะ <On Monday? S 1> ออมเอะเออตรงแถวนั้นโอ้คันคันคันโอ้คันมาก uh, yes, Maybe you อ่าก็คจันค่่นค่นมาก o t n o o e r e ตอนแม่เทีวไปด้วยแมทีวไม่ไปโบดอ่ะโบดมันแม่จะแม่เทีวไปอะแอนติกด้วยท่ถ้าแม่เทีวจะไปกลัวแม่เทีวไม่อยากไปแม่ผมร่วงมากเยอะเลื้อมากเลยนะการไม่แฮร์โฟด้าเราจิวแฮร์แฮร์โฟด้าเนาะออเม่โฟด้วยเหรอ I don't know you lose hair if you don't brush your hair enough, but but did he? yeah, because when you brush your hair it gets rid of the dead hair, uh -huh. and then if you don't do it lots and when you wash your hair, lots of it comes out go mm. -hmm. แต่แกเวลาแม่ทำให้แมทธิวแมทธิวโอ้ชอบมากเลยนะเนี่ยนอนให้ทำเล่นเกมสบายท mm hmm. ำแค่ไหนก็ไม่บน่น <laughs> มันเย็นจะ <Yeah. S 1> โคยุยเนาะเออใส่ออให้หมดเลยคันมากแถวแถวเนี้ยแกแถวเนี้ยแถวเนี้ยแถวเนี้ยแต่ว่ามันคันมากเลยสิ จะซื้ออะไรคิดหรือยังว่าจะซื้ออะไรให้อ่าอ่าอ,อเล็กอเล็กซี่บหอชื่ออะไรเนะี่ย no, อเล็กสาวอ่าเล็ก just buy like ผู้หญิงอะไรชื่ออเล็กพูดไม่ได้ยินแต่ผู้ชายนะชื่ออเล็กอู้ตรงนั้นก็คันค่ะใส่เยอะๆเลยลูก ทำเสร็จแล้วก็ให้ไปให้แต่ที่ถอนไว้ให้ให้ดีกว่าดีไหมอ๋อให้ทำสมัยแกอวยเลยไม่เป็นไหรอก <Okay. S 1> ก้ยนีก็ล้างเอา,เอามองเห็นดีใช่ไหมอืม um, I don't know your head's all shiny อาหรอแล้วมันจะดึงออกไหมล่ะทีนี้ <Yeah. S 1> ใส่ไปเยอะๆเลยโอ้ยเย็นเย็นมาก เบื่อละเ o ้ยบิสฟันที e สองที่เร o ไปใครเม l ่อวันนี้แม่แม่เห็นเสื้อขาดด้วยนะจ๊ก้าเป็นเสื้อจีนสีม่วงแม่ก็จะถ่ายรูปมาให้จ๊ก้าดูอยู่วันนี้ไอโกชาเลตี้ช็อปถูกันหรวันชาเลตี้ช็อป แล้วแม่เจอเสื้อเป็นเสื้อแจ็คเก็ตจีนแจ็คเก็ตสีอะไรสีชมพู mm. แต่มันขาดตรงนี้แล้วมันขาดข้างหลังขาดข้างหลังแบบเนี้ย yeah, no, จำได้เออเหรอแม่ก็บอกว่าถ้าบางทีเจสิก้าก็ไม่ชอบแบบนั้นแม่ก็ไม่ซื้อ mm. think wear pink. เออแม่ก็ว่าอยู่พิงกับเย็นหรอที่แม่ไม่ชอบใช่ไหม เราเเราไปร้านชาริตี้ชอปที่เราไปช็อปปิ้งวันนั้นอ่ะกซื้ออะไรซื้อกางเกงยีนหนังแล้วจะได้ไหมเออทำไมชอบใส่เลตเตอร์ไม่ไม่ไม่มีมีสักตัวเลยนะเลเตอะมันวินเทจเหรอ The old people from many years before. Yeah, well, that's cool. <laughs> also, I like looking at late fashion, like the newest fashion as well. I like wearing that, yeah. Which is why I might, I kind of want to do fashion maybe. I don't know why i do that. Or make clothes. เจคกะเจค่ะจะเรียนอะไรหรอดีไซน์อะไรดีไซน์เสื้อผ้าเหรอไม่เปดีไซน์แกลหรืดีไซน์เฮาส์ คลูเย yeah, yeah, ่เย่วดีสตว์ท a n t o u e the c l o t h i n g c l o อ๋ก็ต้องไปซื้อแมทีเรียมาแล้วก็มาลองตัดดูต้องมาวาดก่อนต้อง make make pattern I o I t s quite fun I wanna do t really? I w a n I wanna move the sewing machine into my room you have to um เขาทำอย่างนี้ก่อนนะลูกเขาเอาไปวาดในเพเพอร์ก่อนอาเหรอเขาวาดใส่เพเพอร์แล้วเาก็ไปตัดใส่ผ้าแล้วก็ไปวาดใส่ผ้าเสร็จวาดใส่ผ้าับก็จะมีชิ้นแขนแม่ยังเคยทำของแม่เองเลยนะกะแม่ทำตุ๊กตาตัวหนึ่งเหมือนกันนะแม่ตอนเด็กๆแม่ไม่มีตุ๊กตาแม่ก็ใช้คอตตอนแล้วก็ใช้ผ้าเก่าๆมาเย็บ เออแม่เก่งมากเลยนะความคิดสร้างสรรค์มากค have some idea a lot ว่าไม่เรียนเวลีปิกแต่เมื่อ say something like t h i say why you can't say something like that because he not think something like that ก็เหมือนกับที่เราไปอาบน้ำแล้วเดี๋ยดิ morning about that you know what he's a on b อ่าแต่บาร์ t h นะตรงตรงบาร์สข้างๆมันจะมีโหมันจะมีรูเห็นไหม แล้วท <S an> mm ีนี้แดดดียังไม่ได้เอาอะไรมาติดไว้แม่ก็เลยเอาเซระเทปนะไปติดไว้ Is it working? Maybe, but oh. better more than nothing. Yeah, I guess so. เวลาเจ้าแก่กับแม่ทิวเรียนเก่งแดดดีก็บอกมาจากแม่มาจากไม่จน Yeah, but the charity shop like the first one, I don't like that one. The first in lincoln we went to the first one i don't like it when it's tidy because they always have bad clothes oh don't like, uh, yeah i like ones that are like really crowded because then they always have the best clothes oh, yeah i don't know why they just like they always have the best stuff like ones that are like there's so much stuff that you can't walk around i don't know why they're really good <laughs> no like <laughs> But the second one that I said we went to that was really good. Like, I just like the clothes there and then the one in the Isle of Man, my favourite one was that small one. Someone <laughs> went Uh well you I don't know, we went to loads but it's You know how in the first one all the clothes are like colour coordinated and they were really neat. And just where like, they just Don't don't kill all the one at the Isle of Man was the one where the one at the ice cream shop. I like that one. <laughs> the one at the ice cream shop, and then the one where there wasn't a changing room. And then you were all yelling at me to get out by a boy, a grey top. And it was really nice. But I'm not going to be a top sale. I'm not going to a top sale. Yeah, to be fair. I mean, you don't get like. You get some good stuff, like you just get loads of stuff. That's why it's good. <laughs> but, but you cool. actually do get nice stuff, like definitely. Yeah. Like I've gotten some nice stuff, and then that bag that Dad's gonna sell. Mm. I and mean, it's just really cheap, and it's fun to just look <coughs> through everything. That's Do you like you like to go shopping and new stuff on it? Yeah, new, but when it's like expensive, because then it's you're paying for the design. Mm. Kind of thing. You see, maybe it's do... like the thing is, it's so weird because I because I chop secondhand so much when I go to a cheaper new shop, mm. like the prices aren't worth it. Like you're paying twenty pounds for like a seafu shirt. Mm. So I, I like to buy more expensive, mm. if that makes sense, because it's like quality and it, I'm mostly paying for like the design of it, like that hoodie I bought because mm. it's like a really cool, mm. like I wouldn't. มันมี second hand แต่กู second hand วันอยู่นะมันมีเลยพี่เพ l e b บ y um quality one to sell quality อยู่นะ yeah ถ้า buy ราคา2000 c a n s e l 1 0 0 0แต่ if buy from the shop is 1 7 5 0 0 4 0 n d same that they buy yeah it's just i mean like newer stuff it's harder to find second hand or like trendier stuff i guess mm. i think i've done all of it like there's no yeah sure? yeah i'm just going over this stuff i'm <laughs> doing หัวเือมากๆตัวสีหัวแม่เรือมมากๆมาแล้วเนี่ย <c oughs> หมดแล้วใช่ไหม <c oughs> ผู้ใดเป็นผู้ใดเป็นเอ่อเดนดรับนะภาษาไทยว่าจะไหนขีหัวบอกเป็นขีหัวก็เนี่ยเป็นหัวเป็นขีขัว้ว เรียกอะไรว่าคาจัไทยเป็นกับเขิบนะพี่น่อราะว่าหัวมันไหนอากาศมันเย็นแล้วหนะังหัวมันแห้งแล้วมันก็หลอกนะพี่น่องจสิบาจ,จังใดใส่วิธีนี้เบิงเ่งนเลยเย็นๆเอาอันนี้ขูดออกลุกขูดตรงนี้หาถูกอย่างขูดตรงไหนที่มันมี เออขูดขุดขูดแรงๆเลยลูกขุดตรงอ๋อจำหนิกรเป็นน้องมาเหยาพด